สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันศุกร์ที่ สิบ พฤศจิกายน ราคาทองคำสปอตเมื่อวานยังคงปรับตัวลงต่อเนื่องเป็นวันที่ สี่ ในช่วงกลางวัน ลงไปแตะจุดต่ำสุด หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ดอลลาร์ ทำจุดต่ำสุดในรอบ สาม สัปดาห์ แต่ในที่สุดก็มีแรงซื้อกลับเข้ามา ส่วนหนึ่งนักลงทุนอาจจะเริ่มเห็นว่าเออทองคำก็ลงไปเยอะนะคะน่าซื้อสะสม แต่ว่าปัจจัยพื้นฐานยังไม่เปลี่ยนแปลง แล้วก็ไม่ได้สนับสนุนทองคำด้วยดอลลาร์ยังแข็งค่าขึ้นต่อ bond yield สหรัฐเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ หลังจากที่ประธานเฟดออกมาแถลงในงานเสวนาของ ไอ เอ็ม เอฟ นะคะ บอกว่าเฟดยังไม่มั่นใจเลยว่าอัตราดอกเบี้ยตอนนี้สูงเพียงพอที่จะลดเงินเฟ้อให้สู่เป้าหมายหรือเปล่า ตรงนี้สะท้อนให้เห็นว่าเฟดก็ยังเปิดทางว่าอาจจะขึ้นดอกเบี้ยต่อไป ความเห็นท่านเนี่ยสอดคล้องกับความเห็นของเจ้าหน้าที่เฟดที่ให้ความเห็นในสัปดาห์นี้ ต้องบอกว่าทุกท่านเลยให้ความเห็นว่าเฟดอาจจะเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยต่อไป ส่วนเมื่อคืนสหรัฐเปิดเผยจำนวนผู้ขอสมัครงานออกมาดีกว่าตลาดคาดการไว้ คือตัวเลขลดลง สามพัน รายเป็น สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ราย ส่วนกองทุน เอส พี อาร์ กองทัพเมื่อวานนิ่งๆถือครองทองเท่าเดิม ประเด็นเรื่องสงครามอิสราเอลฮามาสนะคะไม่ได้มีข่าวมาพูดหลายวันแล้ว ล่าสุดอิสราเอลให้ข่าวว่าอาจจะหยุดการสู้รบเป็นช่วงแค่สั้นๆ เพื่อช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมนะ แต่ว่าก็ยังยืนยันว่ายังไงก็ยังทำสงครามต่อ ยังโจมตีภาคพื้นดินกับกลุ่มฮามาสต่อไป ตลาดอาจจะเริ่มชินๆ แล้วก็ไม่ได้มีเหตุการณ์รุนแรง ประเด็นสงครามก็เลยเหมือนไม่ได้ช่วยหนุนราคาทองคำในช่วงนี้แล้วสำหรับราคาทองคำเมื่อคืนปิดตลาด หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ดอลลาร์ เพิ่มขึ้น แปด ดอลลาร์ค่ะ คืนนี้สหรัฐจะเปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนพฤศจิกายนตลาดคาดการณ์ว่าจะลดลงเหลือ หกสิบสามจุดเจ็ด นะคะ ก็ลดลงเล็กน้อยแหละนะคะ ก็คงมีผลกับราคาทองคำบ้าง แต่ว่าคิดว่าไม่มากนักนะคะ นอกจากว่าตัวเลขแตกต่างจากที่ตลาดคาดการณ์ไว้แนวโน้มราคาทองคำทางด้านเทคนิคนะคะ ช่วงนี้อาจจะเห็นก็คือเป็นการเทคนิคก็คือเป็นการแค่ rebound ระยะสั้นเฉยๆละกันนะคะ เพราะว่าเรียนไปแล้วเมื่อวานว่าเกิดรูปแบบที่เป็นอีกาสามตัวก็เป็นเป็นขาลงค่อนข้างจะชัดเจนนะคะ rebound เต็มที่รอบนี้ให้ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์แหละนะคะ แล้วก็อาจจะมีแรงเทขายออกมา ระยะสั้นให้แนวรับที่เดิมนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ดอลลาร์ แล้วก็แนวรับสำคัญ หนึ่งพันเก้าร้อย สามสิบห้า ดอลลาร์ ตรงนี้เป็น เอส เอ็ม เอ สองร้อย วัน นะคะ แนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ ส่วนราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน ห้า ครั้งทีเดียวนะคะ สามหมื่นสองพันแปดร้อย บาท ช่วงเย็น ลดลง สามร้อยห้าสิบ บาท แต่ว่าคือช่วงระหว่างวันก็แกว่งอยู่แค่ประมาณเนี่ย สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ถึง สามหมื่นสองพันแปดร้อย บาท เปลี่ยนแปลงเพราะว่าเงินบาทเป็นหลักมากกว่าค่ะ แนวรับ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท แล้วก็ สามหมื่นสองพันแปดร้อย บาทนะคะ แนวต้าน สามหมื่นสามพันสองร้อย บาท สามหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ บาท คือณตอนนี้นะคะ ให้คำแนะนำอย่างนี้ว่าถ้าเกิดเห็นวันเนี้ย rebound ต่อ ให้ขายออกไปก่อนดีกว่านะคะ เป็นจังหวะที่ มีการขึ้นมาให้เราขายก็ดีดีแล้วนะคะ อยากซื้อเก็งกำไรแนะนำว่าเป็นการเก็งกำไรระยะสั้นจริงๆ เพราะว่าทองก็ยังทิศยังเป็นขาลงอยู่ อาจจะดูแนวรับประมาณเนี้ย หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ นะคะ ปลอดภัยจริงๆอาจจะดูประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ ส่วน Gold Future ยังแนะนำฝั่งขายเป็นหลักนะคะ ปรับตัวเพิ่มขึ้น หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ น่าสนใจเปิดฝั่งขาย Cut Loss หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ Gold Online Future เปิดฝั่งขายที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ Cut Loss หนึ่ง เอ่อ Cut Loss สองพัน ดอลลาร์นะคะ ส่วนเงินบาทเมื่อวาน อ่อนค่าลงในช่วงกลางคืนนะคะ คือช่วงกลางวันยังมีแบบแข็งแข็งค่าขึ้นมาให้เห็น อ่อนค่าลง สิบแปด สตางค์ สามสิบห้า บาท เจ็ดสิบ สตางค์นะคะ หลังจากที่เมื่อคืนนี้เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นอย่างมากเลย ทิศทางเงินบาทวันนี้น่าจะอ่อนค่าลงต่อเนื่อง แนวรับ สามสิบห้า บาท สี่สิบ สตางค์ แล้วก็แนวต้าน สามสิบห้า บาท เก้าสิบ สตางค์ ยู เอส ดี Future แนวรับ สามสิบห้า บาท ยี่สิบ สตางค์ แล้วก็แนวต้าน สามสิบห้า บาท เจ็ดสิบ สตางค์ ตอนนี้นะคะ ใน ในเมื่อเงินเงินดอลลาร์มีแนวโน้มอ่อนค่าลงนะคะ ก็ฝั่งซื้อมีความได้เปรียบ ลงมา สามสิบห้า บาท ยี่สิบ สตางค์ เข้าซื้อได้นะคะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ